สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้พามาแกะกล่องลองของเล่นใหม่อีกแล้วนะครับ <laughs> เป็นถุงห่อมาแบบนี้นะครับ ถุงเล็กๆห่อมาแบบนี้ แล้วก็ด้านในจะมีกระดาษห่ออีก1ชั้นนะครับ ก็ถือว่าห่อแพ็คมาได้ดีนะครับ ของไม่เสียหายครับ ไปดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับ แกะออกมาก็จะเห็นได้ชัดแล้วนะครับ ก็เป็นกรรไกรนะครับ กรรไกรตัดซีลายนะครับ ตัดสังกะสีของยี่ห้อ dewalt นะครับ ผมเพิ่งมีเป็นตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ สั่งมาทางช่องทางออนไลน์นะครับ ก็คือ สั่งมาในตต.นะครับ กรรไกรตัดซีลายยี่ห้อ dewalt นะครับ ตัดสังกะสี ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 700 กว่าบาท 705 บาทนะครับ ราคาประมาณนี้นะครับ เพิ่งมีเป็นตัวแรก ไม่รู้ว่าของแท้หรือเปล่านะครับ <laughs> ก็อาจจะแท้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ทดสอบจากหน้างานจริง จะถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ